สวัสดีค่ะ มาเจอกันอีกแล้วนะคะ กับช่อง Happy Kid Channel นะคะ วันนี้นะคะ เรานะคะก็จะมารีวิวเสื้อหุยของที่เพื่อนๆเรียกร้องเรียกร้องกันเฮ้ยไม่ใช่ของที่ฟุกอยากให้รีวิวก็มีอยู่สองอย่างนะคะ คือเพื่อนพี่ที่โรงเรียนก็คือหนึ่งรีวิวบ้านของตัวเองสองรีวิวสกุชี่ซึ่ง เพื่อนพี่ก็ทำคลิปลง YouTube เหมือนกันแหละ แต่ว่า เพื่อนพี่จะไม่ค่อย hardly เท่าไหร่เพราะว่า เพื่อนพี่แต่งสกุชี่ทำอะไรให้หมดเลย ไม่หมายถึงแบบว่าอยากใส่กากเพชรก็ใส่สลามอะไรอย่างเงี้ยก็ทำได้ เพราะนั้นดีอร่อยมาก อันนี้นะคะเดี๋ยวให้ดู นอกเรื่องอีกแล้วนอกเรื่อง นี่ค่ะ ซื้อมา นี่เพิ่งซื้อมากับจากโรงเรียนหุ้ยบอกว่าเราครูให้ไปซื้อขนมโลกดิดก็เลยไปซื้อมาอะไรยี่สิบสามบาทเล่ไม่ใช่ยี่สิบบาท ร้านไหนไม่รู้นะ แต่ถูกมาก โอเค มานอกเรื่อง ก็จะมารีวิวสกุชี่นะคะ นี่เป็นสกุชี่ ของไม่แท้นะคะ ของไม่แท้แต่สโลว์ เดี๋ยวให้ดูกันอย่างชัดเจนเลยนี่ อันนี้นะคะ แต่งเองเป็นสกุชี่นะคะ เรามาดูกันนะคะว่ามันสโลว์ขนาดไหนไปไปไปเกือบเกือบ นะคะ เรามาดูกันนะคะ ว่ามัน ขอถ้าเกิดมีเสียงรบกวนก็ขอโทษด้วยนะคะ นี่ค่ะเป็นสกุชี่มันถูกกัดแล้วก็จะมี ไส้อยู่ข้างในค่ะแล้วก็มีตำหนิอาย คือจะเล่าให้ฟังจริงๆแล้วพี่ทำสกุชี่เนี้ยตก แล้วก็แบบน้องๆเขาไปเห็นว่าเฮ้ยอันนี้มันคือ พอน้องเขาเห็นกันเฮ้ยมันมีไส้อยู่ข้างในจริงเปล่าน้องเขาก็แงงดูมันเป็นฟองนะ ก็นี่นะคะ คือรอยตำหนิที่น้องทำ สโลว์มากเดี๋ยวลองกดกันนะนะฮะ กดก็สโลว์มาก เนี่ยเดี๋ยวให้ดูนะคะ นี่ค่ะ สกุชี่สโลว์มาก แล้วลายก็สวยเลยนะคะ อันนี้แต่งเองเลยนะคะ ด้านหลังก็จะเป็นอย่างนี้ธรรมดา บ๊ายบายค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe กดไลค์ กดแชร์ ให้กันด้วยนะคะสำหรับวันนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ